สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ชอบปั่นจักรยานออกกำลังกายแบบชิลๆแต่มีบางวันมันจำเป็นต้องขนสัมภาระตะแกรงต้องมีความพิเศษมากๆที่ต้องสามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเมื่อเราต้องการจะใช้มันต้องตัวนี้เลยครับเพื่อนๆแค่ใส่ให้ตำแหน่งร่องทั้งสองข้างของมันอยู่บนแกนที่เราติดตั้งรอไว้สำหรับยึดขาทั้งสองข้างของมันแค่โยกตัวนี้ล็อกไว้ และก็รัดตัวนี้จับไว้กับใต้หลักอานให้แน่นอีกทีเท่านี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับ แต่เมื่อเลิกใช้งานก็สามารถถอดเก็บด้วยมือเปล่าได้อย่างรวดเร็วเลยครับ สั่งมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับ เขียนว่า Quick Rack คือปลดเร็วของยี่ห้อ ORTLIEB ผลิตภัณฑ์ของเขาจะกันน้ำ รุ่นนี้เป็นรุ่นมีตะแกรงบน เขาบอกเวลาใส่แค่ 15 วินาทีเอง แต่ตอนถอดจะใช้แค่ 5 วินาทีเท่านั้นเองครับ ที่ปลดได้เร็วก็เพราะตัวนี้ครับ มันจะเกี่ยวแกนเอาไว้ โดยไม่ขยับออกมาเลย ขนาดตัวมันค่อนข้างเล็ก แต่ดูแข็งแรงครับ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบจะอยู่ในนี้ทั้งหมดครับ ความสูงมัน 38 เซน ความยาว 32 เซน ความกว้าง 10 เซน น้ำหนัก 580 กรัม และรับน้ำหนักได้ 20 กิโล อุปกรณ์สำหรับยึดทั้งหมดใส่รวมอยู่ในถุงนี้ครับ อันนี้เป็นก้านยึดตัวตะแกรง ตัวก้านอันนี้ยาว 19 เซน เขาประกอบตัวยึดมาให้เรียบร้อย และมีสำรองมาให้อีกหนึ่งอันถ้ายาวไม่พอ เทียบดูความยาวเพิ่มอีก 10 เซน ดูเล็กดี น้ำหนักก็เบาด้วย มีคู่มือการติดตั้งมาให้ครับ เขาจะมี2รุ่น อีกรุ่นจะเบากว่าหน่อย จะมีตัวยึดกระเป๋าแบบ Quick Lock 3.1 มาให้ 6 ตัว แกนจาก 6 มิล แล้วก็ 5 มิล ที่ยึดไฟท้าย อันนี้สำคัญเลยครับสำหรับผม แล้วก็ก้านยึด 2 ตัว ตัวขวามือเป็นรุ่นเบากว่า แต่มันบรรทุกไม่ได้ แล้วก็ไม่มีที่ยึดไฟท้ายมาให้ จะเหมาะกับแขวนกระเป๋าใบเดียว เดี๋ยวเราจะประกอบมันตามแบบนี้ครับ ตัวล็อก Quick Lock 3.1 จะมีตำแหน่งยึดที่แน่นอนไว้ให้ครับ ฝั่งละ 3 จุด นี่ครับ จะมีรูยึดสกรู ก็ใส่ตามแบบที่ให้มา แล้วก็ขันสกรูยึดไว้ก่อนเลย ตัวใหญ่จะเป็นเกลียว 6 มิล ตัวนี้จะ 5 มิล รถผมจะใช้เกลียวนี้ครับ ต้องใส่แหวนพลาสติกรองไว้ด้วย เพื่อให้มันมีร่องที่กระชับพอดี แล้วก็ตามด้วยแหวนอีกตัวที่ให้มา เกลียวที่ยื่นออกมาก็จะยาวเพียงพอสำหรับขันยึดมัน แต่ที่รูยึดของผม ผมยึดขาบังโคลนอยู่ น็อตที่ให้มาจะขันไม่ลึกพอ ผมก็เลยต้องเพิ่มความยาวให้มัน ผมสั่งมาแบบเกลียวไม่เต็ม แต่ส่งมาผิด เลยสั่งอีกทีก็ได้มาอย่างที่ต้องการครับ คราวนี้แน่นแน่นอนครับ การยึดตัวแกนนี่ปกติจะต้องชิดตัวเฟรมพอดีถึงจะถูกต้อง แต่ยึดแบบนี้ ก็ต้องถางขามันออกหน่อย และที่ผมเอาไว้ด้านนอกก็เพราะผมอยากให้หัวน็อตมันจมลงไปเหมือนเดิมของมัน แต่วันหน้าอาจจะทำแบบนั้นก็ได้ ถ้ามีปัญหาเรื่องการถอดเข้าออก มาลองใส่กันดูครับ ใส่ง่ายครับ รูนี้กับรูนี้ต้องตรงกัน เมื่อรูบนกับรูล่างนี่เข้าล็อกกัน อย่างนี้ครับ ข้างนี้ก็เหมือนกัน รูต้องตรงกัน ลองขยับดูแน่นเลยครับ สายรัดนี่เป็นยางพลาสติก จะคล้องไว้อย่างนี้ ก็จะมายึดกับตัวยึดที่ตะแกรงก่อน ยังไม่ต้องขันแน่น ยางรัดนี่เราก็ปรับหาตำแหน่งที่ตึงพอดี แล้วขันเบาๆ แค่มันอยู่ในร่องของมัน มันก็ไม่ขยับแล้วครับ พอเราบิดตัวเกี่ยวนี่ มันก็เหมือนลูกเบี้ยว มันจะล้างให้สายรัดตึงขึ้นและแน่น เรื่องวัสดุที่มีความพิเศษนี่เยอรมันเขาเป็นผู้นำเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มาปรับให้ได้ระยะที่ใช้งาน ก็อยู่ประมาณแนวขนานกับพื้นครับ ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องตัด แต่เขามีที่ครอบมาให้ เมื่อเราขันเข้ามันจะแน่น โดยมันจะสไลด์ขึ้นตามตัว slope ที่ออกแบบไว้ ขันแน่นพอประมาณ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปปรับอีกด้านด้วย คนออกแบบเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดดีมากเลยครับ ผมชอบ เป็นของใช้ที่ดูมีคุณค่าครับ แน่นและแข็งแรงด้วยครับ มาใส่ที่ยึดไฟท้ายครับ ระยะห่างระหว่างรูก็มาตรฐานทั่วๆไปครับ คือประมาณ 5 เซน ก็จะพับอย่างนี้ แล้วยึดด้วยตัวน็อตที่ให้มา น็อตตัวเมียแบบนี้นี่ เมื่อเกลียวมันเข้าไปแล้ว มันจะแน่นกว่าเกลียวทั่วๆไปครับ มันจะคลายออกยากกว่า ผมก็จะติดทับทิมสะท้อนแสงไปเลย ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะมันมีมุมสะท้อนกว้างดี เพื่อนๆลองสังเกตดู นี่ผมลองใส่ขาบังโคลนไว้ด้านนอก หัวน็อตมันก็จะยื่นออกมา ตัวนี้เป็นตัว Quick Lock 3.1 จะใช้สำหรับแขวนกระเป๋า ที่มีที่ล็อกแบบ Quick Lock 3.1 สำหรับบ้านเราผมยังไม่เห็นเลย เวลาใส่จะมีรูยึดบอกตำแหน่งไว้ ซึ่งมันจำเป็นต้องมีตำแหน่งที่แน่นอน แต่ถ้าเราคิดว่าจะไม่ใช้เลย ก็ไม่ต้องติดก็ได้ครับ ตอนปลดเขาบอกแค่5วิ ผมนับในใจดูได้4วิครับ เดี๋ยวเราจะต้องใส่สกรูไว้ก่อน ก่อนที่เราจะยึดตัวน็อต เราก็เลื่อนจนมันตรงกับรูของตะแกรง แล้วเราก็ยึดน็อตให้แน่นไปเลย น็อตเขาจะเป็นหัว taper เมื่อใส่แล้วหัวจะเรียบ ก็ทำอย่างนี้ทุกตัวเมื่อมีตะแกรงใหม่ก็มีกระเป๋าใหม่ด้วยครับ เป็นของเอลล็อก เป็นกระเป๋าคู่จุใบละ20 ลิตร ด้านหลังมีที่สะท้อนแสง แล้วก็ที่เกี่ยวไฟให้สัญญาณ เป็นแบบกันน้ำตัวล็อกแข็งแรงเป็นแบบควิกล็อก 2.1 ตัวที่เกี่ยวขาตะแกรงสามารถปรับเป็นเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาได้ก็จะเกี่ยวที่ขาให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ที่ล็อกก็จะเกี่ยวที่ตะแกรงบน 2 จุดนี้ จะมีตัวล็อกกันหลุดอีกชั้นหนึ่งมาให้ด้วย ที่เกี่ยวขาตะแกรงล่าง ก็เกี่ยวขาตะแกรงล่าง แล้วกดลงไป ก็จะเข้าล็อกแล้ว ตรงด้านล่างนี่ปรับให้เกี่ยวประมาณครึ่งนึง ด้านบนเมื่อเข้าล็อก ก็ล็อกอีกชั้นได้เลย แค่นี้กระเป๋าก็ไม่หลุดออกจากตะแกรงแล้วครับ ตอนยังไม่ใส่อะไรลงไปก็จะดูเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาลองใส่ของลงไปให้เต็ม 20 ลิตรเข้าเลย ก็ปรับที่รัดยาวสุด ก็ใบใหญ่อยู่ครับ 20 ลิตร ด้านในจะมีกระเป๋าข้าง สำหรับเสียบอะไรได้นิดหน่อย ก็จะใส่หมวก2ใบของผมดูก็แล้วกันครับ เป็นไงบ้างครับตะแกรงตัวนี้ถ้าเพื่อนๆกำลังหาตะแกรงที่ถอดเข้าถอดออกง่ายๆโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือต้องของค่ายนี้ตัวสุดท้ายที่ตอบโจทย์ผมได้เลย เพื่อนๆสามารถหาซื้อง่ายๆเลยครับคลิกตรงผลิตภัณฑ์ใต้วิดีโอได้เลยครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย